สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Plants vs Zombies 2 กันอีกครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะไป ลุยด่านต่อไปเลยเนาะต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะครับไม่ได้เล่นข้ามเลยอัดคลิปแบบต่อเนื่องไปเลย โอเคก็ไปแบบ Adventure เนาะ ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ จะได้สู้แบบต่อเนื่อง ตอนนี้ก็ถึงด่านที่ 6 นะของอียิปต์นะครับ โอเคไปลุย รอโหลดสักแป๊บหนึ่ง มาแล้ว บอสโผล่ออกมาอีกแล้ว แต่มันไม่ได้มาสู้กับเรานะครับมาบอกเรื่องราวว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็มีเจ้าเดฟมานะมากับรถเหมือนเดิมมาอธิบาย จะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เนาะ ที่อียิปต์โอเคไปลุย โหเบื่อจริงๆเลยไอหลุมศพเนี้ย แต่ด่านนี้เป็นแบบ มีตัวมาให้ใช้แบบเลื่อนมาเลยนะโอเคเราก็ตั้งไปก่อนแล้วก็นี่ แล้วก็อันนี้คอยแช่แข็ง แล้วกระหล่ำปีก็ยิง ยิง ตั้งตรง เอาตรงไหนดีตรงนี้ก่อนแล้วกัน ด้านล่างมา2ตัวแล้วโอเค กับระเบิด โอเคได้มัลติมานะครับ แล้วก็นี่วอลนัทไป แช่แข็งมันมาเยอะเนาะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เดี๋ยวค่อยใช้กับตอนที่มากันเยอะๆกระหล่ำปี ตั้งให้ครบทุกแถวก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องใช้แช่แข็งและ รู้สึกว่าจะ อึดนะครับตัวนี้ โอเคข้างล่างวอลนัทเจอ กำลังโดนกินอยู่นะ ค่อยๆยิงไป ยิงไป วอลนัทตั้ง ตรงนี้โอเค เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับสำหรับซอมบี้ที่จะมาบุก เราก็ตั้งไปเรื่อยเลยโอเคด่านแบบเนี้ยชอบเลยเพราะว่ามันไม่เสีย มันไม่ต้องคอยเก็บดวงอาทิตย์เนาะ ไอแถวนี้มันจะต้อง แถว2จากด้านบนนี่มาเยอะเหลือเกิน ตั้งไป เดี๋ยวต้องใช้ เมาเอาติแล้วนะ ด้านบน หรือว่าแถว2ตรงกลางดี ตั้งไป ปึ๊บ ยิงไปเรื่อย น่าจะเวฟสุดท้ายแล้วแหละที่กำลังจะมาแล้ว ตั้งไป โอเคถือธงมาแล้วนะครับเวฟสุดท้ายมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องใช้เอาติแล้วแหละ ถ้าใช้ก็ต้องใช้แถว โอ้โห มีพายุพาซอมบี้มาส่งตรงวอลนัทพอดีเลยด้วยอ่ะ ใช้เอาติเลยดีกว่า น่าจะไม่ไหวละ ไป ยิงโอ้โหยิงแบบกระจายเลย ทีนึงดิ ปังเต็มเต็ม โอเค แล้วก็ตั้งไปยิงไปเรื่อยๆ ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับใช้ท่าเอาติไป ศัตรูก็ลดลงไปเยอะพอสมควรมีพายุมาส่งซอมบี้ถึงหน้าวอลนัทอีกนะ โอเคเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ ไปโดนระเบิดไป โอ้โหมีตัวใหญ่ เจอแช่แข็งก่อน โอเคที่เหลือก็ยิงไปเรื่อย เราตั้งระเบิดไว้แล้วตรงนั้นไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับเหลือตัวเดียวแล้ว โดนระเบิดไปซะ อุ้ยมันไม่เป็นอะไรเหรอโดนระเบิดเฮ้ย โอ้โหแล้วโยนลูกน้องมาด้วยปาลูกน้องมา โอเคเหลือแต่ตัวลูกน้อง ยังไงโอเคเรียบร้อยโอ้โหตัวใหญ่มันมีปลาลูกน้องมากลางวงต้นไม้เราด้วยนะ ได้รับของ จะได้อะไรบ้าง อันนี้ก็เหมือนหีบสมบัตินะครับ ได้ เหรียญมาก่อนเลย แล้วก็ได้ อะไรเนี่ย บล็อกชอย กวางตุ้งใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ได้เชอร์รี่มาด้วย แล้วก็ได้ตะบองเพชรมานะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ลิลลี่เนาะ แล้วก็ได้ โอเค มีไฟนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะยิงเวลายิงถั่วไปแล้วมันจะผ่านไฟแล้วก็ได้ใบบัวมาด้วยนะ ใบบัวก็น่าจะใช้เล่นที่ด่านที่มันมีบ่อน้ำ โอเค เรียบร้อยสำหรับด่านนี้ได้ของมาเยอะพอสมควรนะครับ ทำภารกิจเรียบร้อย น่าจะ เดี๋ยวไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า เอ๊ะ ไปด่านที่7 เจ้าเดฟมาอีกแล้วนะมากับรถเหมือนเดิมก็มาอธิบาย อะไรบ้างอ๋อมันให้กดของก่อนนะเนี่ย อ๋อให้เล่นอีเวนต์นะครับ มาเล่นอีเวนต์ก็เล่น โอเค เอา sunflower ตัวยิง แล้วก็กะหล่ำปี นี่นี่ แล้วก็นี่โอเค เลือกได้เท่านี้นะตอนนี้เลือกได้แค่6ชนิดนะครับเดี๋ยวก็ลุยกันเลย ตัวหลักๆก็น่าจะเป็นไอตัวถือแผ่นอูฐเนี่ยแหละ แล้วก็ ต้นทานตะวันก่อน พยายามผลิตดวงอาทิตย์มาให้เยอะที่สุดก่อน ทานตะวันอีกทีหนึ่งมา ดวงอาทิตย์ ทานตะวันอีกทีมา โอเค ตอนนี้เริ่มบุกแล้วนะแถวกลางมาแล้วแล้วก็ตัว ยิงถั่วก่อนไหมเฮ้ยจริงๆต้องใช้ตัวยิงกระหล่ำปีนะมันติดไอเนี้ย ติดสุสานน่ะ ต้องใช้กระหล่ำปียิงวิถีโค้งไปก่อน ติดหลุมศพดิ หลุมศพนี่มันคอยป้องกันยิงแนวราบนะเนี่ย แถวล่างเริ่มมาแล้ว เราก็ใส่นี่เลยแถวล่าง ซันฟลาเวอร์ไปต่อ แถวกลาง3ตัวละแถวบนมาแล้วนะ ส่วนแถวนี้โอ้โหแถว2จากล่าง สำคัญกว่าเจอไอ้อูฐเนี่ยมัน เยอะอะเยอะและอึดด้วย แล้วก็แถวบนแล้วอย่างนี้ พวกซอมบี้เริ่มมาแบบรัวๆแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มแถวอูฐนี้ และ ตอนนี้มียิงแค่ตัวเดียวเอง มา โอ้โหเมื่อกี้มันเอาพายุมาส่งแบบใกล้เคียงเลยอะโอเค เอาแถวนี้ แถวนี้โอเค เจอบูมแมลงไป แช่แข็งสักหน่อย ยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราต้องพยายามตั้งแถวนี้แล้วนะ โอ้โหไอ้อูฐมาประชิดแล้วอะ เฮ้ย ตุยไหมเนี่ย โอ้โหบูมแมลงตุยไปแล้วนะเอาวอลนัทกั้นไปก่อนแล้วก็ต้องรีบผลิตแถวนี้เลย แล้วก็โอ้โหมาแบบรัวๆเลยเฮ้ย จะไหวไหมเนี่ยเอาติไปดิ อีกทีไหม เอาไว้ก่อนไว้ก่อน ยิงไป เริ่มน้อยกว่าตอนเมื่อกี้ ไอ้แถวนี้มันมาแต่อูฐแถวเดียวเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเอาติไปเลยดีกว่าไหม หรือว่าจะเก็บไว้ก่อน โอเค ยังมาแค่แถวเดียวหรือว่ามันเหลือแถวสุดท้ายแล้วเนี่ย หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาติเลยดีกว่า ไป จัดเต็มๆโดนเต็มๆไปโหยังไม่ลดอีกอะ อีกทีเลยไหม โอ้ยยังมีเวฟนึงอะ เอาติบูมแมลงไปโอเคเรียบร้อย มาเดี๋ยวเราก็ใส่ ตามเวฟที่มันมาแบบแน่นหนา น่าจะเหลือ2แถวแถวบนกับแถวกลาง น่าจะมีแค่นั้น โอเคเจอเอาตีไปแถวกลาง แถวบนเนาะเอาตีแล้วหมดแล้วอะ แถวบนไหวไหม แช่แข็งไปก่อน โอเคน่าจะเหลือแค่แถวบนแล้วนะครับตอนนี้เราก็แช่แข็งแล้วพร้อมใส่วอลนัทไปแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา เหลือตัวสุดท้ายแล้วเกาะหมดโอเค น่าจะชนะแล้วนะเรียบร้อย ได้หีบสมบัติมาแล้วนะอันนี้ก็คือหีบสมบัติอย่างหนึ่งเนาะ เป็นหัวฟาโรห์อะ หัวซอมบี้ฟาโรห์ โอเคเหมือนจะได้ของด้วยนะ quest complete มี quest ใหม่เอาขึ้นมา โอเคเปิดหีบสมบัติ จะได้อะไรบ้าง อันนี้ ยิงแบบแช่แข็งนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ได้พริกมาอีกแล้วนะครับ เยี่ยม โอเคสามารถอัพเวลได้นะเนี่ย แล้วก็ได้ทานตะวันแบบ2ดอกมานะ ได้ โอเคยิงกระหล่ำปีเดี๋ยวอัพเวลได้นะครับ แล้วก็ได้ repeater นะน่าจะยิง2ดอก ใช่ไหมอันเนี้ย โอเคก็ได้มาเยอะพอสมควรนะแต่เดี๋ยวจะต้องสะสมให้มันครบเนอะถึงจะปลดล็อกได้นะครับ โอเค เรียบร้อย level complete มีกด รับของเสร็จสิ้นตามอีเวนต์เนาะ ได้ของอีกแล้วเนี่ยได้เหรียญ แล้วก็ได้ ดอกทานตะวันมาเพิ่มเดี๋ยวอัปเกรดได้ โอเคเรียบร้อยไป เดี๋ยวเราไป อัปเกรดเขาดีกว่า น่าจะอัปเกรดได้หลายอย่างอะไรเนี่ย อ๋อ login นะครับ อันนี้ก็เหมือนได้ของอีกนะเนี่ย ดี ได้อะไรบ้าง ได้กอไฟนะครับ แล้วก็ได้ repeater มาโอเคจะได้สะสมจะได้ปลดล็อกเนาะ แล้วก็ได้กระหล่ำปีมา ได้พริกมาอีกแล้วดีมาก ได้ทุกอย่างถือว่าดีหมดอะ แล้วก็ได้ตัวแช่แข็งมา โอเค อ่ะมีอีกนะครับได้อะไรเนี่ยไม่แน่ใจเนาะอันนี้ แล้วก็มีอีกดี login ช่วงนี้ได้เพียบเลย โอเคน่าจะเป็นการ login ตามรายวันเนี่ยแหละถึงจะได้นะครับ น่าจะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกก็ดอกทานตะวันก่อนเลยเนาะ เวลาอัปเกรด พลังชีวิตมันก็จะเพิ่มขึ้นน่ะแล้วก็สามารถที่จะผลิตอะไรได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวต่อไปก็ ตัวยิงธรรมดานะ ก็ยิงแรงขึ้นแล้วก็มีความอึดมากขึ้นประมาณนี้ ตัวต่อไปก็วอลนัทนะครับจะได้อึดๆโอเค อ่ะเหมือนวอลนัทอัปเกรดได้อีกใช่ไหม ได้อีกกลายเป็นเลเวล3แล้วเยี่ยมเลย ต่อไปก็บูมแมลงจะได้ยิงแบบเร็วๆรัวๆแล้วก็ อึดๆเนาะ โอเคได้อีกตอนนี้กลายเป็นเลเวล3แล้วนะครับสำหรับบูมแมลง ตัวต่อไปก็กระหล่ำปีเนาะ โอเค ตัวต่อไปก็ ผักกาดใช่ไหม ผักกาดแช่แข็ง โอเค อัพได้อีกนะครับกลายเป็นเลเวล3เลยก็น่าจะแช่แข็งเขาได้นานมากขึ้นเนาะ ก็หมดแล้วนะไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้แล้ว เกมนี้ดีนะเพราะว่าเก็บการ์ดของเขามาแล้วก็คอยอัปเกรดให้ พืชแต่ละสายพันธุ์เก่งมากขึ้นเนาะ รับ ของนะ เป็นเหรียญโอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับก็ตอนนี้ผจญภัยมาได้เยอะพอสมควรนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาผจญภัยกันต่อนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ คลิปนี้ได้การ์ดมาเพียบเลยเยี่ยม